ผู้หญิงแพ้ทางผู้ชายที่ทำแบบนี้กับเธอ ข้อหนึ่งปลอบใจเวลาที่เหนื่อยหรือว่าเสียใจผู้หญิงนะคะจะแพ้ทางมากๆเมื่อไหร่ก็ตามที่เธอเนี่ยแบบเหนื่อยเสียใจมีปัญหาเศร้าใจเธอต้องการไหล่ของแฟนเธอเนี่ยเพื่อซบนะคะเพื่อทำให้เธอเนี่ยรู้สึกว่าเธอคลายความเศร้าความเหนื่อยนะคะแล้วแฟนของเธอก็ปลอบใจเธอบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรนะฉันอยู่ที่นี่เพื่อเธอฉันอยู่ข้างๆเธอเสมอเธอจะแพ้ทางผู้ชายแบบนี้มากๆเลยนะคะเพราะผู้หญิงยังไงก็ตามเป็นเพศที่อ่อนแอต้องการให้ผู้ชายเนี่ยเอาใจแล้วก็ปลอบใจแล้วก็อยู่เคียงข้างเธอค่ะข้อสองตามใจผู้ชายที่ตามใจเธอเนี่ยผู้หญิงจะชอบมากๆเลยนะคะตามใจในที่นี้หมายความว่าเวลาที่เธอเนี่ยอยากไปเที่ยวไหนก็ว่าเออเดี๋ยวฉันพาไปนะเดี๋ยวฉัน จัดการเรื่องงานเดี๋ยวฉันพาเธอไปนะหรือว่าเธอเนี่ยอยากจะไปกินข้าวร้านอร่อยๆนะคะคุณก็แบบไม่เกี่ยงไม่แบบบ่นไม่อะไรเลยก็ตามใจเธอทุกอย่างนะคะผู้หญิงแพ้ทางผู้ชายแบบนี้มากๆถ้าหนุ่มๆเนี่ยเป็นผู้ชายที่ตามใจผู้หญิงนะคะคุณเนี่ยได้ใจผู้หญิงเลยค่ะ ข้อสามนะคะรีบตอบข้อความเธอทันทีเวลาที่เธอเนี่ยส่งข้อความไปหรือว่าโทรไปข้อนี้ได้ใจสาวๆมากๆเลยนะคะถ้าเกิดว่าหนุ่มๆเห็นข้อความแฟนคุณแล้วเนี่ยคุณรีบตอบแบบอาจจะคุณอาจจะยุ่งใช่ไหมคะแต่คุณรีบตอบว่าเอ้ยเดี๋ยวฉันโทรหาเธอนะเดี๋ยวฉันทำธุระเสร็จแล้วฉันจะส่งข้อความหาเธออะไรแบบนี้เธอจะรู้สึกปลื้มใจประทับใจมากๆที่แฟนของเธอเนี่ยแบบเห็นเธอเป็นคนที่สำคัญไม่ได้ละเลยข้อความไม่ได้ละเลยอ่า missed call ของเธออะไรแบบนี้นะคะดังนั้นแล้วถ้าเกิดหนุ่มๆเนี่ยทำแบบนี้ได้นะคะคุณเนี่ยคว้าใจผู้หญิงไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะข้อสี่ช่วยเหลือเธอแม้ไม่ได้ขอร้องผู้หญิงนะคะเธอจะรู้สึกประทับใจมากๆเลยนะคะถ้าเกิดว่าผู้ชายหรือว่าแฟนหนุ่มของเธอเนี่ยช่วยเหลือเธอแม้เธอไม่ได้เอ่ยปากแม้เธอไม่ได้ขอร้องให้ช่วยเหลือใช่ไหมคะเธออาจจะเล่าให้คุณฟังว่าเอ้ยฉันทำอันนี้อยู่นะฉันทำสิ่งนี้อยู่นะแล้วคุณเนี่ยก็ยื่นมือไปให้ความช่วยเหลือเธอข้อนี้ได้ใจสาวๆไปสุดๆเลยนะคะผู้หญิงแพ้ทางผู้ชายที่มีน้ำจิตน้ำใจแล้วก็ช่วยเหลือเธอด้วยความรักนั่นเองค่ะข้อห้าซื้อของติดมือมาฝากของที่ซื้อมาฝากนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นของที่ราคาแพงอะไรเวอร์วังนะคะแค่ของเล็กๆน้อยๆที่คุณเนี่ยซื้อติดมือมาฝากเธออาจจะเป็นขนมร้านที่เธอชอบใช่ไหมคะหรือว่าเป็นน้ำผลไม้ที่เธอชอบหรือว่าเป็นอาหารที่เธอชอบที่เธอโปรดปรานแล้วเมื่อคุณเนี่ยไปเจอเธอใช่ไหมคะคุณก็แบบซื้อมาฝากเธอผู้หญิงจะรู้สึกว่าประทับใจมากๆเลยที่แฟนหนุ่มเนี่ยให้ความสำคัญแฟนหนุ่มไม่ลืมหรือว่าไม่ละเลยในสิ่งที่เธอชอบในสิ่งที่เธออยากกินนั่นเองค่ะข้อหก ง้อตลอดยังไงก็ตามนะคะ ผู้หญิงเนี่ยก็อยากให้ผู้ชายเนี่ยง้อเธอใช่ไหมคะ อย่างเช่นคุณสองคนอาจจะมีเรื่องที่แบบทะเลาะอะไรกันใช่ไหมคะ เรื่องงุ้งงิ้งเรื่องไร้สาระแล้วเธอก็งอนใช่ไหมคะ แล้วคุณเนี่ยก็เข้าไปกอดเธอไปง้อเธอว่าเออฉันขอโทษเธอนะเดี๋ยวพาไปกินอาหารอร่อยๆนะแค่นี้เธอก็หายงอนแล้วนะคะ เธอต้องการให้แฟนหนุ่มของเธอเนี่ยมาง้อเธอบ้างอะไรแบบนี้นะคะ ผู้หญิงแพ้ทางผู้ชายที่ง้อเธอตลอดค่ะ ข้อเจ็ดหยอกล้อเธอหอมแก้มเธอแล้วก็เดินจับมือนะคะ ผู้หญิงต้องการให้ผู้ชายแสดงความรักนะคะ โดยเฉพาะในที่สาธารณะนะคะ หรือว่าเวลาที่คุณไปไหนสองคนแล้วก็จับมือกัน เวลาข้ามถนนก็จูงมือเธอจับมือเธอเพื่อปกป้องเธออะไรแบบนี้ แล้วก็เข้ามากอดเธอบ้างนะคะ หยอกล้อเธอทำให้เธอหัวเราะทำให้เธอเนี่ยสนุกแล้วก็ตลกขบขันบ้างนะคะ ผู้หญิงแพ้ทางผู้ชายที่มีอารมณ์ขัน ผู้ชายที่โรแมนติก ผู้ชายที่แสดงความรักกับเธอนั่นเอง และนี่ก็คือนะคะ ผู้หญิงแพ้ทางผู้ชายที่ทำแบบนี้กับเธอหนุ่มๆลองเช็คดูนะคะว่าคุณเคยทำแบบนี้กับแฟนของคุณหรือเปล่านะคะ ก็คอมเมนต์มาเล่าให้คุณฟังบ้างนะคะ ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูค่ะ